ช่วงนี้ผมก็นะครับ ไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่นะครับอาจจะโทรมาติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศยามเย็นนะครับฟาร์มวัวผมเองนะครับ เนื่องจากนะครับเดี๋ยวจะ พูดเรื่องราวนะครับความเป็นมาของฟาร์มวัวให้ฟังนะครับ นะฮะ ก่อนจะมาเป็นฟาร์มวัวนี่นะฮะ จุดเริ่มต้นนะครับเกิดจากการไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ เป็น ยกคอกนะครับ ประมาณ3ตัวนะครับ ก็เลยนะครับ ไปไถ่ชีวิตมานะครับทั้งหมด3ตัว ก็มีนะครับ นะฮะจะเป็นวัวบ้านนะครับ2ตัวนั้นนะครับนะฮะตอนนี้ก็ได้ลูกออกมาแล้วครับได้ลูกมา2ตัวแต่อีกตัวหนึ่งตายนะครับ นะฮะเพราะว่าคลอดกลางคืนนะ ไม่มีใครดูนะครับตรงนี้นะครับมันเป็นแอ่งน้ำนะครับ นะฮะก็เลย น้องก็เลยนะครับลงมานอนซบที่น้ำนะครับ ก็เลยทำให้ เสียชีวิตไปนะครับ จุดเริ่มต้นฟาร์มวัวของผมนั้นก็คือนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นอยู่นี้นะครับ จนกลายมาเป็นนะครับธุรกิจฟาร์มวัวเงินล้านนะครับเป็นธุรกิจ ที่แบบว่าวัวงามนะครับวัวสายประกวดวัวงามนะครับมีทุกสายพันธุ์ นะครับ ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่า สวยงามมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ประจำฟาร์มนะครับตัวที่ สวยที่สุดนะครับตัวนี้เลยนะครับ นะฮะตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ซื้อมาแสนกว่านะครับ แสนกว่านะครับ นะแล้วก็นี่คือจุดเริ่มต้นเลยนะครับนะฮะจุดเริ่มต้นก็คือนี่ครับ ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ก็ผสมน้ำเชื้อวัวสายพันธุ์ดีๆนะครับ ค่าน้ำเชื้ออยู่ที่หลอดละ 3,500 นะครับ นะฮะก็เลยทำให้ลูกวัวตัวใหญ่แล้วก็มีราคาเพิ่มขึ้นนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ KF นะครับพันธุ์ KF นะครับจุดเริ่มต้นเดี๋ยวก็จะใส่นะครับรั้วคาร์บอยนะครับรอบให้ปล่อยน้องออกมาวิ่งนะครับ ส่วนโกดังฟางก็ตุนฟางไว้นะครับเพิ่งทำหมดเลยนะครับ แล้วก็ลงทุนคร่าวๆไป 300,000 กว่าบาทแล้วนะครับนะทั้งซื้อฟางมาตุนไว้ด้วยนะครับฟางนี้ก็ตกแต่งนะครับอันนี้ผมออกแบบทำเองนะครับทำเองแล้วก็ให้ลูกน้องขึ้นไปออกเชื่อมขึ้นนะครับทำเองทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับมานะครับพามาชมแล้วกันนะครับพามาชมสวนนะครับสวนฟาร์มวัวนะครับแล้วก็สวนต้นไม้เดี๋ยวจะพาไปชมสวนต้นไม้ฝั่งนู้นด้วยนะครับนะฮะ นี่ก็เป็นธุรกิจอีกหนึ่งตัวนะครับที่กำลังลงทุนนะครับในช่วงนี้นะครับ พวกนี้ถามว่าเป็นกำไรทุกวันไหมมันไม่ทุกวันนะครับเป็นกำไรระยะยาวนะครับลงทุนไว้นะครับ นี่ฮะ ลูกวัวแข็งแรงนะครับตัวนี้นะครับเชื่องนะครับแสนรู้นะครับ เผื่อ FC ได้ผ่านมาทางบึงกาฬนะครับอยากจะมานะครับ มาดูนะครับ ผลงานนะครับของแทนคุณว่านไทยก็มีตั้งแต่ว่านมงคลแล้วก็ฟาร์มวัวนะครับที่แรกไถ่ชีวิตโคกระบือมาเล่นๆนะครับหลังๆมาลงทุนนะครับทำฟาร์มใหญ่เลยเดี๋ยวก็จะต่อมาอีกนะครับ นะฮะเพราะว่าจะขยายเรื่อยๆแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอยู่ตรงนู้นทางหลังข้างหลังเนี่ยฮะ ถมแล้วนะครับถมที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆนะครับ น้องน่ารักครับสนิทกับคนนะครับ เลี้ยงนะครับให้เหมือนสัตว์นะครับเหมือนลูกสุนัขนะฮะเราฝึกเอาตั้งแต่เด็กๆครับเขาก็จะแสนรู้นะครับคนจับเล่นได้นะครับนะฮะก็จะปล่อยออกมาเต็มพื้นที่นี้เลยนะครับนะฮะ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆก็ประมาณนี้นะครับนะฮะ ลูกของตัวนี้นะครับ วัวของผมเนี่ยนะฮะซื้อมาก็ตั้งแต่มีตั้งแต่ 65,000 ถึง 70,000 อัพนะครับแม่พันธุ์นะครับไม่รวมท้องนะครับแค่แม่พันธุ์นะครับเขาแต่มีตั้งแต่ CY KF นะครับพันธุ์ใหญ่ๆนะครับ ที่มีเนื้อหนังหนาๆโครงสร้างใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีวัวที่ไถ่ชีวิตมาอีกตัวก็คือตัวนี้นะครับ เป็นการไถ่ชีวิตจากโรงฆ่าสัตว์มานะครับก็ทำบุญก็เอามาเลี้ยงไว้ประจำที่ฟาร์มนะครับเหมือนช่วยน้องนะครับให้มีชีวิตที่ดีนะครับก็ทำเป็นนะครับเนี่ยกางมุ้งให้ด้วยนะครับกางมุ้งมีนะครับคนทำความสะอาดคอกอยู่ตลอดเวลานะครับ ดูแลเรื่องความสะอาดตลอดนะครับนี่ก็เป็นพื้นที่ทั้งหมดของผมเลยนะครับนะฮะ เอา เดินมาช่วย <laughs> มาลุกมา เรียกเหมือนหมาเลยนะครับนะฮะน้องก็น่ารักนะครับ มีอาหารเม็ดให้กินนะครับมาลุกมา เดี๋ยวพาไปชมข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็โอ้โหข้างหลังก็มีนะครับบ่อตกปลานะครับ อันนี้ก็เป็นที่ของ นะครับห้อง คล้ายๆป้อมยามนะครับของคุณแม่คุณพ่อผมเองนะครับแกก็มานอนอยู่นี่นะครับ นอนอยู่ตรงนี้นะครับเฝ้ามีสระปลาอยู่ข้างหลังแล้วก็สระใหญ่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือคุณแม่นะครับก็ออกมาทำนะครับธุรกิจด้วยกันนะครับ ตรงนู้นก็เป็นสนามปลูกหญ้านะครับฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมกันนะครับมีโอกาสนะครับได้มาถ่ายตอนกลางวันนะครับเพิ่งมีเวลาว่างนะครับ ข้างหลังบ้านก็เป็นสระนี้ นี่เป็นบ่อตกปลานะครับบ่อฟิชชิ่งนะครับ ปลาเยอะมากนะครับ เพียงแค่เดินมานะครับ ไว้ตกเบ็ดนะครับเนี่ยก็มีซุ้มให้นั่งนะครับซุ้มเรากำลังสร้างนะครับกำลังปรับพื้นที่อยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ สำหรับไว้มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับสำหรับนอนนะครับ ตรงนี้ไว้เป็นที่นอนนะครับเป็นห้อง ข้างในก็ นะครับตอนนี้ไว้เป็นห้องเก็บของนะครับนะฮะ เผื่อมีใครอยากจะมาพักผ่อนนะครับหาที่นอนแบบสบายๆนะครับห้องน้ำก็อยู่ฝั่งทาง ฝั่งด้านนู้นนะครับตรงโต๊ะสนุกนะครับนี่คือบรรยากาศหลังฟาร์มนะครับ นี่คือขี้วัวที่เราได้นะครับก็จะมาคลุกเคล้ากับฟางที่น้องไม่กินแล้วนะครับก็มาย่อยสลายลดด้วย EM นะครับนำไปหมักเป็นปุ๋ยแล้วก็ไปใส่หญ้าให้วัวนะครับเจริญงอกงามนะครับ ต่อนะครับโดยไม่ต้องซื้อปุ๋ยเคมีใส่ปุ๋ยเคมีนะครับเนี่ย นะตัวนี้เป็นที่เก็บ มูลสัตว์นะครับ มาดูนะครับหลังคอก สะอาดมากนะครับ คุณแม่ผมเขาประนีประนอมนะครับ สะอาดมากนะครับ ไม่มีกลิ่นนะครับ เพราะว่าเช้ามาก็จะกวดนะครับ มีการกวดล้างฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาเด็ดตรงเด็ดตอนะครับวัวของผมไม่ว่าจะเป็นโรคต่างๆ นี่ไม่มีมาใกล้เลยนะครับนะฮะเป็นวัวที่สุข ลักษณะอนามัยนะครับต่างๆดีมากนะครับ ตรงโน้นนะครับต้องบอกเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวใครอยากรู้ว่าตรงโน้นคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับเพิ่งสร้างขึ้นใหม่นะครับเพิ่งทำขึ้นใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับได้ นะครับ ได้ มีเรื่องเล่าแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยพาไปชม ตรงนั้นก็เป็นฟาร์มไก่นะครับ ฟาร์มไก่ไข่นะครับ ไก่ไข่ ตอนนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับไม้มงคลเพาะหัวว่านนะครับ นะฮะในพื้นที่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ถมใหม่นะครับพื้นที่เยอะเลยนะครับ ประมาณนี้แหละครับนะวันนี้นะครับบรรยากาศดีนะครับ ยามเย็น นะฮะนี่ประมาณนี้เลย นี่ก็เป็นรปภนะครับที่ เฝ้านะครับ เป็นสุนัขพันธุ์พิบูนะครับ สายกัดนะครับ คือกัดไม่ปล่อยเลยพันธุ์นี้นะครับนะฮะ อ่ะพาชมประมาณนี้เลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็12ไร่นะครับทำเต็มหมดเลยนะครับนะฮะ ก็มีสระ2ลูกนะครับใหญ่ๆมีแหล่งน้ำ เพียงพอต่อการทำเกษตรนะครับ ทางด้าน หลังฟาร์มวัว วัวผมนะครับ สูงตั้งแต่160ขึ้นนะครับ160 155ขึ้นนะครับ ความสูงความหนาความใหญ่นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับนะฮะ ต่อไปก็จะไปจดทะเบียนฟาร์มนะครับจดทะเบียนฟาร์มอีกนะครับ ก็เป็นธุรกิจ เล็กๆนะครับ ทำไว้นะครับ หน้าร้านหลายคนก็คงได้เห็นแล้วนะครับ หน้าร้าน นะครับ วันนี้นะครับถือว่าเป็นวันดีก็มีโอกาสมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ส่วนไม้แย่ๆใครอยากบูชาก็ยังพอมีอยู่นะครับ ยังพอมีให้บูชาอยู่นะครับ ตัวนี้นะฮะ เห็นวัวตัวนี้แล้วนะครับแต่ก่อนเนี่ยมาผอมมากเลยครับเขาส่งโรงฆ่าสัตว์ ตอนนี้นะน้องนะ เนื้อหนังมาเต็มเลยนะครับนะฮะไม่ขายนะครับ ไม่ขายน้องเขานะครับ ก็จะเลี้ยงไว้ตรงนี้แหละนะครับ เลี้ยงไว้ จนกว่า จะ เสียชีวิตจากกันไปนะครับเขาก็จะให้ลูกให้อะไรเรานะครับ นะฮะ เนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับ ต้องบอกว่าเงินที่ได้จากโชคลาภเงินที่ได้จากดวงนะครับ เงินที่ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจากการทำธุรกิจกับเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นะครับ บางส่วน ก็นำมาไถ่ชีวิตโคทำบุญใหญ่นะครับ จนเกิดเป็นธุรกิจนะครับที่ มีความเป็นมาประมาณนี้เลยนะครับ ไม่เคยคิดจะเลี้ยงวัวนะครับ แต่พอได้อยู่ใกล้ๆสัตว์เหล่านี้แล้วรู้สึกแบบเป็นสัตว์ใหญ่นะครับ รู้สึกแล้วมีความสุขนะครับ ก็เลยทำเต็มที่เลยนะครับนะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ThanChannel นะครับผมแทนคุณว่านไทยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ